สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูยุก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วนะคะสำหรับนิทานที่คุณครูยุนำมาเล่าในวันนี้ มีชื่อว่ากระดุกกระดิกกระดอกกระแดก เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ยายเช้าตัวอ้วนใหญ่ เวลาหาวยายเช้าจะหาวปากกว้าง เวลาหัวเราะก็หัวเราะปากกว้าง วันหนึ่งขณะที่ยายเช้านั่งอยู่นอกชานแล้วอ้าปากหาว ตั๊กแตนตัวหนึ่งบินเข้าไปในปากของยายเช้า ยายเช้ารีบหุบปากพร้อมกับกลืนตั๊กแตนลงไปในท้องพลางคิดว่าตั๊กแตนต้องตายแน่ๆแต่ตั๊กแตนยังไม่ตายมันดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้ารีบวิ่งไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนนกลงไป นกจะได้เข้าไปจิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินไปที่ต้นไม้จับนกมาหนึ่งตัว แล้วกลืนลงไปในท้อง แต่นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้ว ยายเช้าร้องขึ้น นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำยังไงดีล่ะ เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนแมวลงไป แมวจะได้ไปกัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ยายเช้าจึงขึ้นไปบนบ้าน จับแมวมาหนึ่งตัว แล้วกลืนแมวเข้าไปในท้อง แต่แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้ว ยายเช้าร้องขึ้น แมวไม่กัดนก นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำยังไงดีล่ะ เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนหมาลงไป หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้กัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ยายเช้าจึงเดินไปใต้ถุนบ้าน จับหมามาหนึ่งตัว แล้วกลืนลงไปในท้อง แต่หมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้ว ยายเช้าร้องขึ้น หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดนก นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำยังไงดีล่ะ เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนเสือลงไป เสือจะได้กัดหมา หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้กัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินเข้าไปในป่า จับเสือมาหนึ่งตัว แล้วกลืนลงไปในท้อง แต่เสือก็ไม่กัดหมา หมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้วยายเช้าร้องขึ้น เสือไม่กัดหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดนก นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำยังไงดีล่ะ เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนช้างลงไป ช้างจะได้เหยียบเสือ เสือจะได้กัดหมา หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้กัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินเข้าไปในป่าลึก จับช้างมาหนึ่งตัว แล้วกลืนช้างลงไปในท้อง พอยายเช้ากลืนช้างลงไปในท้อง ช้างก็เข้าไปแน่นอยู่ในท้องของยายเช้า จนยายเช้าสะอึก ตายแน่ ตายแน่ๆ แกต้องตายเพราะสะอึกแน่ๆ เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้าดื่มน้ำ ยายเช้าจึงดื่มน้ำแก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ แก้วที่ห้า แก้วที่หก แก้วที่เจ็ด แก้วที่แปด แก้วที่เก้า แก้วที่10น้ำก็ท่วมท้องของยายเช้า สัตว์ทุกตัวก็วิ่งออกจากปากของยายเช้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายายเช้าหาวก็จะเอามือปิดปาก เวลายายเช้าหัวเราะก็จะเอามือปิดปาก เพราะยายเช้ากลัวตั๊กแตนจะเข้าไปดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกในท้องของยายเช้า บ้างคะเด็กๆคะสำหรับนิทานที่จบลงไปนะคะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูยุก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย